สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Future ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะคะ สำหรับราคาทองคำก็ยังแกว่งตัวในลักษณะไซด์เวย์อยู่นะคะ โดยเมื่อคืนนี้ปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบจุดสี่ศูนย์ นะคะ เพิ่มขึ้นมา เก้าจุดหกศูนย์ มีความเคลื่อนไหวระหว่าง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสองจุดหนึ่งศูนย์ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ นะคะ โดยช่วงเปิดตลาดนะคะ ก็ลงไปทำโล แล้วก็สามารถดีดกลับขึ้นมาได้นะคะ ขึ้นไปไฮที่ หนึ่งห้าเก้าหนึ่ง นะคะ แล้วก็ในช่วงปิดตลาดก็อ่อนตัวลงมาที่บริเวณ หนึ่งห้าแปดศูนย์ นะคะ สาเหตุที่ราคาดีดตัวขึ้นได้แรงก็เนื่องมาจาก ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์อ่อนค่าลงนะคะ แล้วก็การปรับสูงขึ้นของราคาน้ำมัน เมื่อมีความตึงเครียดมากขึ้นนะคะ ในตะวันออกกลางหลังจากที่มีระเบิดพลีชีพในซีเรียเมื่อวันพุธนะคะ แล้วก็อิสราเอลกล่าวหาว่าอิหร่านเนี่ยอยู่เบื้องหลัง ราคาน้ำมันก็ปรับเพิ่มขึ้นมายืนเหนือ เก้าสิบสอง เหรียญต่อบาร์เรลได้นะคะ นอกจากนั้นตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมานะคะ จะแย่ออกมาค่อนข้างแย่นะคะ อย่างเช่น จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์เพิ่มขึ้นถึง สามหมื่นสี่พัน รายนะคะ พุ่งขึ้นมากที่สุดนะคะ ตั้งแต่เดือนเมษาปี ห้าสี่ นะคะ แล้วก็มียอดขายบ้านมือสองร่วงลงมา ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ มาอยู่ที่ระดับ สี่จุดสามเจ็ด ล้านยูนิตนะคะ แล้วก็มีตัวเลขดัชนีชี้นำทางเศรษฐกิจนะคะ ที่ปรับลดลงมา ติดลบ ดัชนีชี้นำเศรษฐกิจนะคะ ติดลบไป ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ผลสำรวจแนวโน้มธุรกิจในเดือนกรกฎาคมนะคะ ในเขตฟิลาเดลเฟียก็ติดลบไป สิบสองจุดเก้า นะคะ ติด ติดลบไปมากกว่าคาด อันนี้ก็เลยสนับสนุนให้ราคาทองคำเนี่ยกลับมาเป็นบวกได้นะคะ โดยเรายังมองว่า ในสัปดาห์หน้ามีโอกาสที่ราคาทองคำจะปรับบวกขึ้นได้ต่อ เนื่องจากเศรษฐกิจสหรัฐ ออกมาตัวเลขออกมาอ่อนแอลงเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นนักลงทุนก็ยังมีความคาดหวังที่เฟด ว่าอาจจะออกมาตรการ คิว อี สาม ในเร็วๆนี้นะคะ มองว่าโอกาสที่ราคาในราคาทองคำจะเพิ่มขึ้นมีนะคะ ส่วนทางด้านยูโรโซนนะคะ สภาของรัฐสภาของเยอรมนีก็ผ่านแผนเงินกู้ให้กับสเปน หนึ่งแสนล้านนะคะ ซึ่งอนุมัติจากกองทุน อี เอฟ เอส เอฟ นะคะ แต่ว่าจะต้องรอให้ทาง สหภาพยุโรปลงมติในคืนนี้ก่อนนะคะ ทางด้าน Fitch Rating ก็คงอันดับความน่าเชื่อถือของอิตาลีที่ A ลบนะคะ แต่ว่าให้มุมมองเชิงลบ bond yield ของสเปนกลับมาอยู่เหนือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์ก็ยังอยู่ในระดับ Dollar Index ก็อยู่ในระดับแปด ทรงตัวอยู่นะคะ แปดสิบสองจุดห้า ถึง แปดสิบสาม ส่วน เงินบาทนะคะ ก็ยังผันผวนในกรอบ สามสิบเอ็ดจุดสามห้า ถึง สามสิบเอ็ดจุดเก้าห้า นะคะ น้ำมันดิบก็มีโอกาสที่จะยังมีโอกาสที่จะขึ้นได้นะคะ แต่มองว่าตอนนี้เข้ามาอยู่ที่ระดับสูงกว่า เก้าสิบสอง ยู เอส ดอลลาร์ต่อบาร์เรลแล้วมีโอกาสที่จะถูกขายทำทำกำไรได้นะคะ นี่ก็เป็นตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ประกาศเมื่อคืนนี้นะคะ ที่เราพูดไปแล้ว ก็ดัชนีหุ้นดาวโจนส์ปรับบวกขึ้นมาได้ สามสิบสี่จุดเจ็ดศูนย์ จุดนะคะ ราคาน้ำมันดิบอยู่ที่ปิดที่ เก้าสิบสองจุดเก้าเก้าเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์ต่อบาร์เรล แต่ประเด็นสำคัญก็คือ เอส พี ดี อาร์ ขายทองออกถึง เก้า ตันนะคะ เหลือถือครองทองคำ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ห้า ตัน อ๋อ ทาง เอส พี ดี อาร์ อาจจะให้น้ำหนักในเรื่องของเศรษฐกิจชะลอตัวนะคะ ค่อนข้างมากถึงได้ขายทองออกมาใน ในระดับนี้นะคะ เรามาดูกราฟทางเทคนิคกัน อันนี้เป็นกราฟราคาทองคำในราย สอง ชั่วโมงนะคะ เราก็เห็นว่าแนวต้านยังอยู่ที่บริเวณเดิมนะคะ บริเวณ หนึ่งห้าเก้าสาม ถึง หนึ่งห้าเก้าห้า นะคะ บริเวณนี้ ส่วน ถัดไปก็คือบริเวณ หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันหก หนึ่งหกศูนย์ห้า นะคะ ซึ่งเป็นเส้นกดนะคะ เป็นเส้น downtrend line ที่ลากมายังเป็นแนวต้านอยู่นะคะ ถ้าผ่านช่วงนี้ขึ้นไปได้ก็มีโอกาสที่จะไปต่อที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ นะคะ แนวต้านถัดไป ส่วนแนวรับนะคะ เราก็ยังมองที่บริเวณใกล้ๆเดิมนะคะ แนวรับแรกก็ หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ นะคะ บริเวณ หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ นะคะ แล้วก็ถัดมานะคะ หนึ่งห้าหกห้า แล้วก็ หนึ่งห้าห้าสี่ นะคะ ซึ่งเป็นโล ในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ราคาก็ยังไซด์เวย์อยู่ในกรอบประมาณนี้นะคะ มองว่าถ้าอ่อนตัวลงมาบริเวณแนวรับ หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ หนึ่งห้าหกห้า หนึ่งห้าห้าสี่ นะคะ เป็นจังหวะที่จะเข้าเปิดลองนะคะ เพราะว่าโอกาสที่ราคาทองคำในสัปดาห์หน้าจะปรับเพิ่มขึ้นมีค่อนข้างมากนะคะ จากความหวังว่า จะมี คิว อี สาม และราคาน้ำมันก็กำลังปรับตัวสูงขึ้นนะคะ ยู เอส ดอลลาร์ก็อาจจะอ่อนลงมาได้นะคะ หลังจากที่ขึ้นไปทำไฮ ในสัปดาห์นี้นะคะ แล้วก็มีแนวโน้มอ่อนตัวลงมา สรุปแนวรับนะคะ หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ นะคะ จริงๆก่อนหน้านี้ก็มีประมาณ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะ แล้วก็ ถัดมา หนึ่งห้าหกห้า ส่วนแนวต้านบริเวณเดิมนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้า แล้วก็ถัดไป หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำจากบริษัท Classic Gold Futures ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ